ฮิโร่วันนี้มีหน้าที่ทิ้งขยะนะคะ เดี๋ยวทุกคนโอไฮโอโกไซมัสค่ะ
おはようございます。
<laughs> วันนี้เป็น พลาสติก พวก ขวดน้ำเนาะ
あ、
อืม頑張ってね
できます。
いってらっしゃい เฮ้ยน่าสนมาก ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะว่า1วันพี่เฮกหยุดเนี่ยเฮกทำอะไรยังไงบ้างนะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
See me when you talk, I don't know what to say. I'm going. See me when I walk, I'm walking far away. I'm leaving.
โอเค ตอนนี้นะก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบบมีคิวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะตากผ้าเลยนะ แล้วหลังจากตากผ้าเสร็จทำอะไรเดี๋ยวไปตามชมกันต่อเลยจ้า ส่วนใหญ่เพชรก็จะตากผ้าในบ้านก่อนนะ แล้วก็ค่อยหิ้วออกไปตากข้างนอกเนาะ ตรงระเบียง
See me looking back, I'm thinking of the time I'm saying. See me turn around, I'm stepping out of line, I'm running.
แบบนี้ ตากเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเขียนการ์ด ส่งของให้พี่เทคเนาะ อันนี้ก็คือเป็นของที่เพชรจะส่งไปให้พี่สาวพี่เทคเพชรตอนอยู่มหาลัยนะคะ อันนี้จะเป็น ของสำหรับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผลไม้ผสม mineral นะคะ เป็นรสส้ม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงก็ คือโซนแผนกที่ขายของเด็ก ทารกเด็กเล็กญี่ปุ่นนะคะ คือเขาจะมีของกินอะไรแบบเยอะมากน่าสนใจมาก เพชรก็ไม่กล้าซื้อให้เยอะเพราะกลัวว่าแบบกินแล้วจะแพ้หรือเปล่า แต่อันนี้มันเป็นแบบพวกผักผลไม้นะคะ เป็นแบบ jelly drink อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะโอเค อันนี้เป็นรสองุ่นนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับ1ขวบนะคะ คือพี่สาวเพชรอะค่ะ เขาจะมี ลูกชายอยู่1คน แล้วก็ตอนนี้กำลังท้องลูกสาวอีก1คนนะคะ ก็อยากจะลองส่งพวกนี้ไปให้ลองทานดู แล้วก็อันนี้เนาะเป็นแบบว่าชุดแบบ เขาเรียกอะไรอะชุดหน้าร้อนของเด็กญี่ปุ่นเนาะ คิดว่าไซส์น่าจะพอดีนะ เพราะว่าพี่เพกบอกว่าตอนนี้ ลูกชายใส่ไซส์ประมาณ 80 เซนเพกก็เลยซื้อ 95 เซนเผื่อ ส่วนอันพวกนี้นะคะ เป็นพวกแบบว่า กำจัดกลิ่นผ้าอ้อมนะคะ ไม่ให้แบบส่งกลิ่นนะ อันนี้ก็คือสามารถแปะได้ตามถังขยะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนผ้ารอง เวลาเหมือนแบบจะเปลี่ยนผ้าอ้อมตามที่สถานสาธารณะข้างนอกหรืออะไรพวกนี้นะคะ เป็นแบบใช้แล้วทิ้งเลย แล้วก็เป็นแบบว่า กันน้ำได้ด้วยระดับหนึ่งเนาะ มี 12 แผ่น ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ แต่เหมือนเพชรเคยซื้ออะไรประมาณอย่างนี้ให้เพื่อนคนไทยที่แบบว่าเพิ่งคลอดลูกไป เขาก็บอกว่าเออใช้ดีมากอะไรเงี้ยชอบ ก็เนี่ยลองซื้อไปให้พี่เพชรดู ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนที่ทิ้งผ้าอ้อมนะ ไม่ให้ส่งกลิ่นนะคะ ก็ น่าจะโอเคแหละเนาะ เพชรจะมาเขียนโน้ตแปะเอาไว้นะคะ ว่าแต่ละอันมันคืออะไรยังไงนะคะ พี่สาวเพชรจะได้แบบว่าเข้าใจเนาะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปทำเป็น regis ในเว็บนะคะ ว่าจะส่งเป็น EMS เนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปพิมพ์แล้วก็แนบไปกับกล่องนะคะ ส่วนกล่องที่ยังไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวไปซื้อที่ไปรษณีย์ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปไปรษณีย์ละค่ะ
いらっしゃいませ。
80 เยนนะคะ ถ้าสีจะอยู่ที่ 400 เยนนะ ระหว่างรอเขาก็จะมีแบบว่าเกมให้เล่นนะคะ อันนี้กล่อง140 เยนนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปต่อแถวอีกรอบเนาะ มาแวะซื้อของใช้เข้าบ้านนะคะ ยี่ห้อนี้คือหอมมากค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะ หลังจากที่ทานมื้อเที่ยงเสร็จเดี๋ยวเพกก็จะทำงานของที่ทำงานสักพักหนึ่งเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวมาเปิดถุงให้ดูดีกว่าว่าเมื่อกี้ไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ
Say you're a vampire,
เดี๋ยวขออนุญาตทำงานกันนะคะ
and you're burning in the light. Stuck watching movies, I can't stand the black and white. I'm finally torn up enough to see the other side, but I'll take some time.
โอเค เดี๋ยวมาดูนะว่าวันนี้เพกได้อะไรมาบ้างนะ อันแรกนะคะก็จะเป็น อันนี้คือที่ดูดความชื้นนะคะ เหมือนมันจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่า มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้าเนาะ มันจะดูดความชื้นนะคะ ตอนแรกๆมันจะเป็นแบบเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมันหมดอายุการใช้งานมันก็จะกลายเป็นน้ำ กักขังอยู่ข้างล่างนะ แล้วเราก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็ไม่แพงเนาะ 3 อัน 200 เยน 60 บาทนะคะ ใส่แบบตามตู้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ ที่ญี่ปุ่นแบบมันชื้นอะ เดี๋ยวจะใกล้เข้าหน้าฝนแล้ว หน้าฝนก็เดือน 6 เดือน 7 เนาะ ต่อมานะคะที่ได้ก็จะเป็น ทิชชู่เปียกแบบผสมแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะไปใส่ใน เป็นตัวเติมเนาะ เพชรมี กล่องของมันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นของ Curel นะคะ คือไม่เคยใช้เลย แต่เหมือนแบบ หลายๆคนพูดว่าดีก็เลยลองซื้อมาใช้ดูก่อนนะ คือตอนนี้อยากได้ครีมตัวใหม่มาก ก็ไม่รู้ว่าแบบมันทาแล้วน่าจะมันหรือเปล่า ก็เลยซื้อแบบเป็นเซตลอง trial แบบ 20 วันดูนะคะ อยู่ที่ 900 เยน 300 บาท อันนี้ก็สเปรย์เขาว่าดีกัน ต่อไปก็จะเป็น ที่ไปซื้อร้านแคนดูร้าน100เยนนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ไม่ใช่ร้าน100เยนเนาะ เป็นที่ใส่ของ 220 เยน ก็โอเค เอามาใส่ของนะคะ ซื้อมา 3 อัน แล้วก็อันต่อไปนะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีอะ <laughs> Word cards นะคะ คือคนญี่ปุ่นเขาจะชอบใช้ word cards ในการท่องศัพท์ท่องจำอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้คือที่เพกซื้อมาเพราะว่าเดือน 7 เพกลงสมัครสอบ N1 ไปนะคะ ก็ว่าจะท่องศัพท์แบบคนญี่ปุ่นดู แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยแค่ไหนเนาะ แต่ตอนที่เพกสอบวัดระดับ N2 นะคะ เพกใช้วิธีแปะ post it เอานะคะ แปะทั่วห้องเลยให้แบบเห็นทุกวันอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะใช้อันนี้ดู ซื้อที่ร้าน100เยนเนาะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวก อะไรอะซิปล็อก พวกแบบว่าดูดสุญญากาศเก็บเดี๋ยวต้องเก็บเสื้อผ้าหน้าหนาวแล้วนะคะ พวกสเวตเตอร์อะไรพวกนี้ แล้วก็พวก โมฟุแบบพวกเขาเรียกอะไรอะผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบอุ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปซื้อมาเผื่อนะคะ เก็บ ถึงเวลาทำความสะอาด สุดท้ายกับข้าวก็ยังไม่ได้ทำค่ะ คือผมเพกแบบ ร่วงเยอะมากจ้า ตอนนี้นะคะฮีโร่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เด็ดเด้
ただいま。
<laughs> แล้วเพกก็ทำกับข้าวไม่ทันนะเพราะมันจะดูดฝุ่นนะ แล้วฮีโร่คือหิวมาก แต่คือเพกหุงข้าวทิ้งไว้แล้วฮีโร่เลยบอกว่าโอเคงั้นออกไปกินข้างนอกกันก็เมนนี่
大丈夫。
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวไปทานข้าวข้างนอกค่ะ สุดท้ายเรามากินไซเซเรียนะคะ เดี๋ยวนี้นะเขาเปลี่ยนเป็นแบบว่า order sheet ให้เราเขียนเองเลยจ้า แล้วก็กดออดเหมือนที่ไทยเลยฮีโร่บอก ตอนนี้นะคะก็คืออาหารทั้งหมดที่เราสั่งมาไซเซเรียปกติมันจะถูกนะจานละ300เยน500เยนได้แบบนี้ ทั้งหมดนะคะ 1,650 เยนถูกมาก ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ฮีโร่ก็แอบ งีบอยู่ <laughs> ตรงเสื่อ ทาตามินะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I could see you in a different light. If I take my time, try to get it right, I could see you in a different light, girl.